Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่จัดโครงการหาดใหญ่โพลมุมมองของสื่อมวลชนกับก้าวต่อไปของหาดใหญ่โพลอุบัติเหตุรถชนกัน2รายซ้อนในเวลาเดียวกันบาดเจ็บหามส่งโรงพยาบาล1รายกปปส.จังหวัดสงขลาเคลื่อนมหาชนคนสงขลา 16 อำเภอเปิดเวทีคู่ขนานวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับช่วงรั้วข่าว 97 ทางไทยทีวี 97 ค่ะออกอากาศผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ก็ในเรื่องของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ได้จัดโครงการหาดใหญ่โพลมุมมองของสื่อมวลชนกับก้าวต่อไปของหาดใหญ่โพลค่ะ หาดใหญ่โพลค่ะลงพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้เมื่อช่วงก่อนถึงวันเด็กแห่งชาติสำรวจความคิดเห็นของเยาวชนในหัวข้อเสียงสะท้อนของเยาวชนไทยที่ผู้ใหญ่ควรรับฟังพบว่าอันดับต้นๆที่น่าสนใจคือถ้าหากเด็กๆได้เป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งแรกที่พวกเขาจะทำเพื่อแก้ปัญหาทางการเมืองคือจะลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการและการทุจริตคอร์รัปชันวันที่ 10 มกราคม 2557 ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้มีการเสวนาบทบาทของมหาวิทยาลัยกับการพัฒนางานวิจัยสู่สังคม และมุมมองสื่อมวลชนกับก้าวต่อไปของหาดใหญ่โพ โดยคุณชัยยงมณีรุ่งสกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กอแก้ว จันกิ่งทอง รักษาการผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา และดร.ประสิทธิ์รัตนพันธ์ รักษาการผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร เป็นผู้ดำเนินการเสวนาในครั้งนี้ เปิดเผยถึงผลการสำรวจของหาดใหญ่โพ จากการลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของเยาวชนใน 14 จังหวัดภาคใต้พบว่าเยาวชนส่วนใหญ่จดจำคำขวัญวันเด็กประจำปี 2557 ได้เกิน50%และคำขวัญวันเด็กที่เยาวชนชอบมากที่สุดคือเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญของจอมพลถนอมกิติขจรในปีพ.ศ. 2516 ในสิ่งแรกที่เยาวชนนึกถึงในวันเด็กแห่งชาติคือความตั้งใจที่จะเป็นคนดีของคนรอบข้างและประเทศชาติส่วนของขวัญที่อยากได้มากที่สุดในวันเด็กคืออุปกรณ์เครื่องเล่นไอทีที่ทันสมัยส่วนศิลปินที่เด็กๆชอบมากที่สุดคือตูนบอดี้สแลม ณเดชน์คุกิมิยะ และอั้มพัชราภาชัยเชื้อนายกรัฐมนตรีที่ทำให้เด็กๆประทับใจมากที่สุดคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะส่วนของขวัญที่อยากได้มากที่สุดจากนายกรัฐมนตรีคือนโยบายเพิ่มคุณภาพของการศึกษาไทยซึ่งจากการเสวนาในครั้งนี้มีตัวแทนจากสื่อมวลชนสำนักต่างๆเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ข่าวต่อไปค่ะพบกับข่าวของอุบัติเหตุในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ที่นับวันผู้ใช้รถใช้ถนนมักจะประมาทกันมากขึ้นเมื่อเวลา 21 นาฬิกาบริเวณสี่แยกถนนประชาสันติจากหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผ่านข้างห้างโลตัสหาดใหญ่บริเวณที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์ป้ายทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 635 พัทลุงสภาพหน้ารถพังยุบเข้าไปถึงเครื่องยนต์พังเสียหายซึ่งมีนายบุญเลิศเยาด้วงเป็นผู้ขับขี่และให้การว่าได้ขับรถคันดังกล่าวคือรถกระบะนิสสันป้ายทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 635 พัทลุงเพื่อจะไปทำธุระพอขับมายังบริเวณสี่แยกถนนประชาสันติไม่ทันได้สังเกตก็เลยขับรถเสยท้ายรถกระบะที่จอดติดไฟแดงอยู่จนกระเด็นออกไปไกลจากสี่แยกดังกล่าวระยะ 50 เมตรทำให้รถกระบะที่ถูกชนซึ่งมีนายมะนันดอแนเลาะผู้ขับขี่รถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีดำป้ายทะเบียนผอพึ่งบใบไม้ 6560 สงขลาที่กระเด็นมาไกลถึง 50 เมตรภายในรถมีเพื่อนๆนั่งมาด้วย 3 คนทั้งหมดปลอดภัยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดต่อจากนั้นร้อยตำรวจโทเจตพรแก้วบุภาร้อยเวรสภ.หาดใหญ่ทราบข่าวแล้วเดินทางมาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุบันทึกภาพเพื่อเป็นหลักฐานและให้ทั้งสองฝ่ายคุยและตกลงกันและสามารถตกลงกันได้ทั้งสองฝ่ายในเวลาเดียวกันได้รับการแจ้งจากโทรศัพท์ว่ามีเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนรถเก๋งบริเวณถนนคลองเรียน2เป็นบริเวณ3แยกหน้าโรงเรียนอุดมศึกษาพบรถมอเตอร์ไซค์สีขาวยี่ห้อฮอนด้าคลิกป้ายทะเบียนคอควายลอลิงพอพาน305สงขลาหน้ารถพังเสียหายจากการชนกับรถเก๋งมิตซูบิชิสีน้ำเงินป้ายทะเบียน 4869 สงขลาทราบชื่อคนขับว่านายแวไม่ทราบนามสกุลเป็นเจ้าของรถเก๋งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดส่วนผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุในครั้งนี้คือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนคอควายลอลิงพอพาน305สงขลาได้รับบาดเจ็บหมดสติได้มีรถของมูลนิธิท่องเสียเสียงตึงนำส่งโรงพยาบาลไม่ทราบโรงพยาบาลใดต่อจากนั้นร้อยตำรวจโทเพชรพรแก้วบุภาร้อยเวรสภ.หาดใหญ่รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุและบันทึกไว้เป็นหลักฐานในการประกอบคดีต่อไปต่อกันด้วยข่าวทางการเมืองค่ะกปปส.จังหวัดสงขลาเคลื่อนมหาชนคนสงขลา 16 อำเภอเปิดเวทีคู่ขนานที่วงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ค่ะเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมากปปส.จังหวัดสงขลาทั้งคณะพร้อมมวลมหาชนคนสงขลาและนักศึกษาจากสถาบันต่างๆในจังหวัดสงขลาได้นัดรวมกลุ่มการเดินทางเคลื่อนมวลมหาชนเข้าตัวเมืองหาดใหญ่เป้าหมายในการรวมพลคือบริเวณจัตุรัสหอนาฬิกาตลาดสดพลาซ่าในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มีทั้งประชาชนเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าข้าราชการร่วมด้วยเพื่อรวมตัวกันสนับสนุนกำนันสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ที่เปิดเวทีอยู่ที่กรุงเทพมหานครเพื่อกดดันรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเพื่อรวมพลมหาชนคนสงขลากันเรียบร้อยแล้วแกนนำกปปส.จังหวัดสงขลาประกาศใช้พลังมวลมหาประชาชนในจังหวัดสงขลา เดินขบวนประกาศด้วยเครื่องเสียงประจำรถยนต์เดินทางจากหอนาฬิกาเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ไปตามถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้าหาดใหญ่เพื่อนำขบวนเข้าตัวเมืองหาดใหญ่คือถนนนิพัฒน์อุทิศ1ถนนนิพัฒน์อุทิศ2ถนนนิพัฒน์อุทิศ3และถนนเสน่หานุสรณ์แล้วย้อนออกผ่านไปถนนแสงสีผ่านหน้ามูลนิธิท่องเสียเสียงตึงหาดใหญ่เข้าถนนจุติอนุสรณ์ผ่านโรงแรม JB มุ่งหน้าไปยังถนนเพชรเกษมคือถนนวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ซึ่งตั้งเวทีเตรียมรอรับขบวนพลังมหาชนคนสงขลาเมื่อขบวนพลังมหาชนทั้งหมดเดินทางมาถึงยังเวทีของปปส.จังหวัดสงขลาที่ตั้งเวทีปิดถนนสายขาเข้าทั้งสองด้านซึ่งมีป้ายขนาดใหญ่ติดหลังเวทีว่าสงขลาสู้ๆปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้งต่อจากนั้นได้มีแกนนำกปปส.จังหวัดสงขลาซึ่งมีนายเกรียงไกรคมขำนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นายธัญญะจันทรัตน์ภาคประชาชนและผู้นำกปปส.หลายท่านสลับสับเปลี่ยนกันดำเนินรายการบนเวทีเวลาต่อมานายแพทย์เกรียงศักดิ์ลิ้วจันทร์พัฒนาหนึ่งในแกนนำกปปส.จังหวัดสงขลาได้ขึ้นเวทีปราศัยท่ามกลางบรรยากาศประชาชนผู้เข้าร่วมชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก
มัน ไม่มีเวลาต่อรองอีกแล้ว กำนันสุเทพก็บอก หมดเวลาต่อรองแล้ว กำนันสุเทพก็ไม่มีอำนาจที่จะต่อรองคนที่ต่อรองคือมวลมหาประชาชนครับ
จากนั้นแกนนำกปปส.จังหวัดสงขลาผู้ดำเนินรายการได้เชิญนักวิชาการหลายท่านขึ้นเวทีทำหน้าที่แทนประชาชนคนสงขลา
ชาวนาเหรอ เอาเกวียนละ15,000ไหม ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นอะไร อ๋อนั่นมีลูกเหรอเอาแท็บเล็ตไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่ไม่ใช่บริษัทนะเว้ย นี่คือการปกครองประเทศ ทุกคนอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่มารวมกันยอมเกณฑ์ทหารยอมไปเสียภาษีเนี่ยเพื่อจะหาโรงเรียนที่สอนลูกกูให้เก่งๆไม่ใช่แจกแท็บเล็ตเล่นเกมไม่ชิบหายมึงเข้าใจเปล่า
สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว 97 ก็ได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะสวัสดีค่ะ
Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.